นี่คือเราไปเจอมอสปังกี้แบบเพจสามเนี่ยมา
เดี๋ยวนะไมกี้
แบบแบบเก่ามากอะเดี๋ยวไม่โคตรเก่าอะ
เหมือนมันจะมีเห็ดพิษปนอยู่เต็มไปหมดเลยนะ
เรา เราไม่รู้ว่าเราไปเจอที่ไหนมา
เห็ดพวกนั้นมัน เห็ดระเบิดใช่ไหมนะ
แป๊บหนึ่งเนี่ย
พวกมันอันตรายนะ ถ้ามีใครกินพวกมันเข้าไปก็อาจจะระเบิดแล้วก็ตาย
ครั้งที่แล้วที่เราถ่ายถ่ายเพจสามเนี่ยไปใช่ไหม โคตรแม่งเอ้ย เนี่ยก็คือแบบเหมือนกันเกเลยเหมือนกันมากเลยเนี่ย ก็ดูแบบยังไม่ได้ปรับ ปรับปรุงอะไรนะ แต่ครั้งที่แล้วเราถ่ายไปมี ครั้งที่แล้วเราถ่ายไปใช่ไหม ไม่มีตัวละครใหม่เลยสักอันเลย
อืม ตอนนี้พวกมันคงปลอดภัยแล้ว
ไปดูเลยก่อน ว้าว เฮ้ย บาดนี่ โอ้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 มา เพลงรั้วหนึ่งโอ้โหแต่ก่อนเป็นอย่างนี้เหรอ
ฮะ เดี๋ยวนะไมกี้
ยังไม่เคยเล่นนะ เพลงมันจะเพราะไหมเนี่ยวันนี้
โอ้
โอ้โห
เขาเข้าไปในคฤหาสน์ยักษ์นั่นแล้วไมกี้
ตาแตกเลย
แต่ว่าทำไมกันล่ะ
ไอ้ชาบ โอ้
เขาทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
เอาเอาเอาตัวแดง
เราเข้าไปโดยไม่ให้โดนจับได้กันดีกว่า
ตัวดำเลย โอ้ยเกม เกมเฮาแหลก
เอาล่ะรีบกันเถอะ
เออ ตัวเฮานี่ โอ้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 อาการโอ้แมง อ่ะไปเรียไว้หัวโวงเลย
ฮะ
บาดนี่
ล็อกอยู่
เฮ้ยเพราะวะ แต่ก่อนทำไมเพลงมันเพราะวะ
เข้าไปนะ
อือตาแดงข้างหนึ่งเลย มันจะมีเพจสีมาให้เล่นไหมเนี่ยอันเนี้ย
หืม
โอ้ บาด เฮ้ย เอาไอ้บาดเอานี่
ไปดูกันดีกว่า
ดำผี เอา บาดนี่
มันดูเหมือนประตูเลย
มันจะรุนแรงแค่ไหนวะ โอ้โหแหวก รุนแรงมากเลยวันเนี้ย
ใช่แล้ว
บาดนี่ไม่ตกใจหมด
พ่อแกน่ะ
โหเขาฟันนินใส่หน้าเลยดิ
เราอาจจะเข้าไปข้างในจากทางนี้ได้
โอ้ โหโคตรพอโคตรพอเดี๋ยวเสียงแตกอื้อหยดแม่ มิสเตอร์ซัน
อืมเร็วเข้าเถอะ
ว้าวว้าว เฮ้ย อะไรวะ
ให้เจอ
แต่ก่อนมันลอยขึ้นฟ้าลงลง โบ
เดี๋ยวนะ
เอ้ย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  เอ้ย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  แม่งอี อเมชั่นมาตรงไหมเนี่ยเกมเราแหลกอะโบ
โอ้ จุดโจรนี่นะ
โอ้โอ้โอ้
ไม่
ไอ้นี่รายละเอียดเกือบเอ้ยเอ้ยเอ้ยดีหน่อยดีเครื่องห้ามไหวแตกนี่ ว้าว โอ้โอ้โอ้ โอ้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 เพราะมากอะอันเนี้ย เออ ต้องกดมีแอนิเมชันเนี่ยโอ้โหโคตรดีอะ
ดูเหมือนโจรของฉันจะเจอ
โคตรดีเอ้ย โอ้โอ้โหโคตรดีอะ
หาเงินง่ายชะมัดเลยแฮะ
ว้าว
แค่ต้องขโมยมาเท่า
บาทนี่ โอ้โหฟันคอมพิวเตอร์
บ้านะ
เออ
ไมกี้
ใส่ บาทนี่เสียงขนดิ้งอู้
ขโมยไป
หัวใจดิ้งดิ้งดังเนี่ย เชี่ย บาทนี่ พิงเกียร์ โอโอโอ ขอเตอร์เยอะเยี่ยมเล็กเดียวเฮาว่าได้เล่นยังนี่บาทนี่ โห
ไม่สำคัญหรอก
เฮ้ย เฮ้ย
เอาละมาใช้พวกมันกันหน่อยดีกว่า
เอ้ไอเนี่ยแหละไอเนี่ย บาทนี่บาทกูโอ้
เออ
แล้วตามันมาจากไหน
เขาเข้าห้องน้ำไปแล้วแฮะ
เออจริงหรือไม่แน่นี่ อีเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหชอบเสียงนี้ว่ะ โหโหทุกคนเราชอบเสียงเนี้ยไอเนี้ยเราชอบมาก <laughs> ดังบูบะบูบะบูบะบูโอ้โหโคตรดีเอ้ยอย่า
ใส่อย่างนี้ลงไปในอาหารของเขาสิไมกี้
เฮ้ยดีอ่ะเนี้ยโห เขามี โหตัวดีสามตัว ไซมอนไอ้นี่อะไรไม่รู้ยังไม่รู้ชื่อเลย แต่ก็ว่ามันดูแปลกนะ
เยอะเลยเร็วเข้า
บาทนี่น้องกวน โอ้โห เฮ้ยอันนี้ก็ดีตัวที่สี่นะโคตรดีแล้วเนี่ยโอ้โห เฮ้ยดีเหมือนกันเนี่ยเนี่ยดีเหมือนกันโอ้อ่ะ
เข้า
งั้นเราไปรวมเพลงเลยไปเริ่ม ว่าจะไม่เล่นนะ โคตรแม่งเอ้ย อ่าสำหรับวันนี้เราก็เรียงเพลงจบแล้วโห เพลงพอไหมทุกคน ฟังพอไหมวันเนี้ย <laughs> พอไหมพอไหมบอกด้วย
ไหมไมกี้ฉันบอกนายแล้ว
บอกโลกด้วย อ่ะจบเพียงแค่นี้เดี๋ยวไปชมคลิปหน้า
ฉันกลับมาเกิดใหม่เป็นเด็กนะ
เราจะเรียงเพลงทั้งหมดเลยเราไม่ได้ถ่ายคลิปนะ ก็คือเรียงเพลงมอดนี้แหละ
ก็อย่างที่บอกไง ในโลกนี้
วันนี้เลยวันนี้เลยลง
ก็จะเกิดใหม่เป็นเด็ก
แต่ละวันเราจะลงแค่สองคลิปเท่านั้นอะ โอเคนะ
อือฮึ
บ๊ายบายดู
นายก็น่า